ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะเจอกับอันตรายมากมายอย่างเช่นซอมบี้ที่ผมจะกัดกินสมองผมและนี่คือวงล้อหรรษาที่จะส่งอุปสรรคและ challenge ให้ผมมาดูและการตัดสินใจที่อาจจะเป็นความผิดพลาดของผมมาเริ่มกัน เริ่มมานะครับผมใช้อาชีพคนขุดเหมืองนะครับ เลยมีถ่าน2ก้อนตั้งแต่เริ่มเกมใส่เข้าไปเลยแล้วต่อไปก็ผมก็ต้องมาขายทอง ซื้ออาวุธ คอดีก็ แล้วก็ป้องกัน ต้องป้องกันตรงอันนั้นนะครับคนขับซอมบี้จะได้เข้ามาไม่ได้แล้วก็ ออกเดินทางนะครับแต่อุ๊บเหมือนผมจะเจอดูได้สิด้วยความที่เราเป็นคนขุดเหมืองสัญชาตญาณมันบอกให้ขุดนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่แกเป็นใครกันโอ้ชิบหายแล้ว โอ้ย เฮ้ยก็ต้องเริ่มใหม่คุณผู้ชมคงบอกว่าผมง่อยแน่ๆก็กลับมาเริ่มต้นใหม่เลยเฮ้ยเอาละ คงไม่มีพวกคาร์บอยหรือโจร35ใช่โจร35มาอีกใช่ไหมก็ขุดถ่านเนี่ย ขุดเร็วใช่ไหมล่ะนี่คือความสามารถพิเศษของอาชีพคนขุดเหมืองนะครับ เอาละไปกันต่อ เอาละแล้วก็เอาถ่านมาแปะไว้นะครับผมก็ต้องขอจัดของสักนิดนึงเอาละแล้วก็ไปเล็งยิง แตะหนึ่งขอฟู เอาละ คงไม่มีอะไรอีกใช่ไหมคงไม่มีพวกของมันมาลุม สะบัลหึ่งกับข่อยนะแล้วก็ขับม้าไปได้ม้าฟรีแล้วเทมาฮาเดสโลซัมโลเดฮาโกเด้นเรนปัมปูขุดทองกันนะครับแต่ไม่ใช่ขุดทองแบบ อ๋อ ข้างหลังผมอ๋อ ไม่ใช่แบบเกมเมอร์นะครับขุดทองแบบเกมเมอร์และต่อมา บ้านหลังนี้มีซอมบี้ไหมล่ะจ๊ะเอาละ ได้ผ้าพันแผลครับเกม ก็พวกนี้ก็เดี๋ยวโอ้ได้ปกติมันมีเงินบอลเปล่าวะ น่าจะอัปเดตใหม่แหละ นี่รวยแล้วมั้ง เอาละ และนี่คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นประโยชน์ของมันแต่นี่คือหน้าต่างชั้นดีแถมป้องกันกระสุนได้ด้วย แล้วก็ผมก็จะขอจัดของสักนิดหน่อย ดูให้จบนะครับเพราะผมอาจจะได้สุ่มวงล้อ challenge ซึ่งน้อยครับก็เดี๋ยวอ๋อมืดแล้วนี่ดูนะ ไม่ใช่พัดดวงจันทร์ใหญ่อะครับ รอดูให้ถึง 10,000 เมตรนะครับเพราะว่าผมจะได้สุ่ม challenge นะครับ ตีพวกซอมบี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ ปูน ปูนปูน ปูนปูนปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ พวกซอมบี้พวกนี้อย่าคิดว่าจะทำอะไรข้าได้ด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์และโน่นก็ตอนนี้ก็ใกล้เช้าแล้วนะครับคุณผู้ชม เอาละน่าจะออกไปได้ ไม่ได้มั้งออกไปดีกว่าครับเราจะต้องทำอะไรอีก เฮ้ยเกือบตายเกือบได้เป็นคนโง่เลยถ้าผมตายไปเมื่อกี้หรือผมออกเร็วกว่านี้แล้วก็ตายไปคุณผู้ชมคงด่าผมว่าผมโง่แน่นอน เฮ้ย เอาละก็ได้เวลาของการขุดนะครับเพราะว่าผมอยากเป็นนักขุดเหมืองแบบสตีฟ I am Steve เอาละ โจร35นี่อย่าคิดว่าผมไม่เห็นนะเอาละ ค่อนข้างไกลเลยขับไปอีกสักหน่อย เทมาฮาวเดสโบจัมโปนี่นะเจะเป็นจัมโปเทมาฮาว เอาละ ไม่รู้ว่ายิงโดนหรือเปล่าแต่ยิงไปแบบมั่วๆดูท่าทีดูไม่โดนเลย คุณผู้ชมคงน่าจะด่าผมว่าแบบยิงไม่แม่นกูนี่ละหัวคมๆแม่นจิ๊บหายเนี่ยแกนี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆสำหรับบางกลุ่มนะครับ เอาละ ล่าสุดแล้วคือพวกโจร35ไอ้พวกนี้ก็ราคาดีอยู่นะครับ เอาละเก็บม้ามันด้วยส่วนตรงนั้น ด้วยความที่เราเป็นคนใจร้ายนะครับปล่อยให้มันเหงาเหงาโดดเดี่ยวเดียวดายท่ามกลางท้องเลทะเลทรายนะครับ เอาละ ต่อมาผมก็ได้ปล้นตรงนั้น เอาละ โอ้เหมือนมันจะยิงกันเองด้วยนะครับผู้ชม เอาละ ขอบคุณมากเลยนะคุณนายอำเภอเอาละ นี่ตัดเล็บให้นะ เอา โอเคเรียบร้อย ส่วนคุณนายอำเภอเดี๋ยวเราจะช่วยให้นะเดี๋ยวเราจะเผาศพ แล้วนายจะขึ้นสู่สวงสวรรค์ที่ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าเอาละอันนี้ก็นั่งต่างเอาละเก็บมาเลย เอาละแล้วก็อาจจะเก็บซอมบี้ไปบางส่วนไปทำเป็นเชื้อเพลิงด้วยนะครับคุณผู้ชมเอาละ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ มาดูกันว่าผมจะสุ่มวงล้อได้อะไร เอาละกว่าจะมาถึงก็นานใช้ได้เลยครับ หมดโอ้หมาป่าโอ้เหมือนว่าคืนนี้จะเป็นคืนหมาป่านะครับ เอาละ มาดูกันว่าผมจะได้เงินเยอะมากๆมั้ง มาสุ่มกันว่าจะได้อะไร เฮ้ย ห้ามขี่ม้า โอ้ อดเป็นคาวบอยเลย เอาละ ซึ่งผมก็กลายเป็นเศรษฐี ร่ำรวย ซื้ออาวุธไปด้วย ก็ไม่ค่อยได้รวยมากขนาดนั้น แค่พูดให้เวอร์ แล้วต่อมา ผมก็ได้เจอกับเหมือนแหล่งขุดเหมือง และผมก็เจอโจรด้วย เฮ้ย ดูนั่น นี่ผมได้ปืนใหม่มาแล้ว มันลากหัวคมๆได้เก่งกว่าเดิม เอาละ ปิ้วปิ้ว ลดเสียงซะหน่อย คุณผู้ชมคิดว่าดังเกินไปหรือเปล่า เอาละ คุณผู้ชมอย่าด่าผมนะว่าผมยิงไม่แม่น ผมก็ทำเต็มที่นะ พี่น้องประชาชนนะจ๊ะ เอาละ ลากหัวคมๆ เอาละ ก็ได้เวลาของการ เก็บศพโจร ไอ้พวกนี้โจร35ได้ราคาดีอยู่ เอ้ย ควรเก็บไปวะ ควรเดินไปเก็บ โอ้ มืดแล้ว เอาละ ด้วยความที่มันมืด ไม่รู้ว่าถ้าเป็นคุณผู้ชมจะตัดสินใจอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าจะไปเก็บแต่ผมเลือก safe ไปก่อนนะครับ ผมขออยู่ในรถไฟดีกว่า อย่างน้อยซอมบี้ก็เข้ามาไม่ได้แบบ ผมอยากเล่นแบบ safe เอาละ ศพโจรพวกนี้เอาไว้ที่หลังแล้วกัน ส่วนนั่น แหล่งขุดเหมือง มันคงเขาบอกว่ามีถ่านโคตรเยอะ แต่ก็ไม่เยอะพอที่ไปถึงจุดสิ้นสุดนะ เอาละพวกซอมบี้แกน่ะต้องตายแล้วเอาถ่านมาให้ข้า ข้าพเจ้าจะไปดั่งสวงสวรรค์ ไปที่เม็กซิโก ขอบคุณ ขอบคุณ ส่วนตรงนี้เหมือนผมเห็นคนชอบขุดกัน ไม่รู้ว่าทำไปทำไม เอาละ คงไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม เก็บศพซอมบี้เป็นเชื้อเพลิงด้วย แล้วหลังจากนั้นผมก็ต้อง ขับรถไฟไปเก็บศพโจรน่าจะดีกว่านะ เอาละ หลังจากนั้นผมก็เก็บศพโจรนะครับ โจรคงบอกว่า โอ๊ย เอาศพกูมาดี กูกระแทกเยอะแล้วนะ <laughs> ถ้ามันมีชีวิตอยู่คงบอกอย่างนั้นว่าแบบ โอ๊ย กูโดนกระแทกเยอะชิบหายเลยเมื่อกี้ เอาล่ะ เดี๋ยวจะจัดพวกแกดีๆนะ โอเค ศพซอมบี้ก็ทำเป็นเชื้อเพลิง ก็ได้ศพเยอะพอสมควร เอาล่ะ จัดของ ดูนั่นสิครับ ผมเจออะไร เฮ้ย คุณม้า คุณคิดเห็นอย่างไรล่ะ คุณม้า น่าเข้า เอาล่ะ ต่อมาผมก็ต้องไปเก็บหัวเทสลา เอาล่ะ แล้วก็เหมือนจักรวาลนี้เทสลาจะค่อนข้างรวยด้วย เอาล่ะ เก็บของ ผมก็ต้องปล้นของ แล้วก็ซอมบี้มาจากไหน อ๋อ สงสัยหมู่บ้านอยู่ใกล้กับหมู่บ้าน เอาล่ะ อุ้ย เอาละ ได้เวลาหนีออกไปแล้ว หลังจากนั้นผมก็ต้องขึ้นไปบนรถไฟ เอาล่ะ คุณผู้ชมคิดว่าผมควรปล้นหมู่บ้านดีไหมครับ ก็ได้มาของก็ของดีเลย เสาล่อฟ้าแปะตรงนี้หวังว่าคงไม่โดนม้ากู ส่วนหัวเทสลามันขายได้ราคาดีเสียวเสียวอันนั้น เสียวแบบถ้าแปะไปแล้ว อะไรเนี่ย ขอเก็บไว้กับตัวดีกว่า พวกซอมบี้วันนี้แทนที่จะเดินหนีไปกับเดินมาหารถไฟหูท่านท็อปผู้นี้อย่างนั้นหรือ โอเคมืดแล้ว เอาละก็คงต้องอยู่รถไฟยาวๆ จะมีอะไรเนาะคุณผู้ชมคิดว่าจะมีอะไร เอ้ย คืนนี้เป็นคืนหมาป่าด้วยครับ เอาล่ะ หมาป่าจะเกเร หมดตัวและใจยอมยกให้เธอเป็นจอมขวัญ หมดลาลาลา จำไม่ได้แล้วร้องยังไง เอาละเติมกระสุนไป หลังจากนั้นผมก็ต้องยิงหมาป่าครับ หมาป่าอันนี้ก็ตัวหนึ่งก็20ใช่ แล้วก็เอามาเป็นเชื้อเพลิงก็ดีด้วยนะ มันก็ได้พอสมควร ถ้าของลงตันแล้ว เอาละ เช้าแล้ว เอาละ อยู่กับโจรนะ เจ้าหมา ไอ อัสซาร่า โอ้ ลืมไป ห้ามขี่ม้านี่หว่า เคยชินว่ะ เอาละ ไอ้พวกซอมบี้ตรงนั้น นี่ปัง ปัง ละโขโคมโคม ปัง ปัง เอาละ ระวังตัวไว้ แกไม่รอดแน่ หลังจากนั้นผมก็ยิงซอมบี้ในหมู่บ้านนะครับ เอาละ อุ้ย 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 แม่มันจะเข้ามาข้างหลัง มันจะขุดทองผม โน นะอา เอาละ แก ปัง นายธนาคาร ตกลงมันคือนายธนาคารหรือหัวหน้าหมู่บ้านวะ น่าจะนายธนาคาร เพราะว่ามันมีหลายตัวอยู่ต่อหมู่บ้าน สำหรับหมู่บ้านใหญ่ และตอนนี้ผมก็เข้าไปปล้นธนาคาร เอาละ เอาละ ได้ทอง แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้เจอกับแก๊งโจร อุ้ย อุ้ย ออกไป ออกไป อุ้ย กูจะออก อุ้ย แก๊งโจร35 แกไม่รอดแน่ เอาจริงๆกูน่าจะฆ่าหัวเยอะมากกว่าโจร35พวกนี้อีก มัน สู้ซอมบี้เป็นฝูงได้ ลุยโจรทั้งกองทัพได้ ปังปัง เอาละ ก็ได้แก๊งโจรมาแล้ว แล้วก็เงินบอล ปืนไรเฟิล เก็บศพโจรมาสักนิดได้ถ่านมากระสุน แล้วผมก็ได้เข้ามาโอเค เนื่องจากครั้งนั้นห้ามใช้ม้าคราวนี้ ผมก็กลับมาใช้ม้าต่อมาก็จะถูกห้ามอะไรอีกนะครับมาลุ้นกันห้ามปน ห้าม ใช้น้ำมันงูฟืนเลือด โอเค แต่นั้นเราไม่สมควรใช้น้ำมันงูฟืนเลือดนะครับดังนั้นเราควรใช้สิ่งอื่น เอาละ ขายเลยน่าจะได้ราคาดีอยู่เอาละ อุ้ย เอาแล้วซื้อกระสุนไปเยอะๆด้วยคราวนี้กูรวยแล้วรวยช้างรวยช้างรวยช้าง โอ้ย เพลงมันร้องอย่างนั้นจริงๆนะครับคุณผู้ชม เอาละหลังจากนั้นผมก็ขับไปยาวๆนะครับมันห้ามใช้น้ำมันงูสิคุณผู้ชมคงน่าจะบอกว่าโอ๊ยกูแบบอดคอนเทนต์เลยพี่ไปเสี่ยงอันตรายได้ไหมแบบห้ามใช้น้ำมันงูแต่กูไม่สนเว้ยเอาละกูสบายแล้วด้วยความที่กูสะสมถ่านและเชื้อเพลิงมาเยอะเอาละไป safe zone ต่อไป ห้ามใช้น้ำมันงูใช่ไหม เอาละ ก็ไม่ไปไหนเลยเอาละได้อะไรกันคุณผู้ชมมาดูกันครับ มาดูกันว่าคราวนี้จะได้อะไร ลุ้นกัน แย่กว่าใช้น้ำมันงูอีก เฮ้ย เอาละเนื่องจากคราวนี้ใช้น้ำมันงูได้ก็ซื้อน้ำมันงูเยอะๆนะ เอาละแล้วก็ซื้อถ่านมาด้วย เฮ้ย น่าจะได้ถ่านเยอะพอสมควรและต่อมา เจ้าพวกนั้น ด้วยความที่เรามีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจโอเคเจ้าหมาอัสซาร่า แน่นอนครับกูก็ตั้งชื่อหมาว่าอัสซาร่าอย่างเดียว เอาละอันนี้น่าจะอัสซาร่าที่2ไม่ก็3แล้ว พวกแกจงระเบิดกันเองซะฮ่าฮ่าเอาละ แล้วก็ล่อมาครับให้มันโดนน้ำมนต์เยอะๆเอาละ เสี่ยวโอ้ชิบหายแล้วมืดแล้ว เอาละทำยังไงต่อดีวะ ก็คงต้องไปยังรถไฟนะครับเพื่อ จุด safe zone ที่มั่นคง เอาละพวกแกก็อาจจะตามมาเลยก็ได้นะแต่กูมีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เว้ยโอ้ยมากันเยอะชิบหายน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายครับไล่ปีศาจผมจะรอดกันไหม พวกแกเข้ามาไม่ได้แล้วเอาละแล้วก็ฟาดฟรีๆเลยครับ เนื่องจากซอมบี้พวกนี้มันเป็นสัตว์เดรัจฉานสติปัญญาต้อยต่ำดังนั้นผมถึงอันนั้นได้ เอาละ ผมจะวางแผนไปโบสถ์นะครับแต่ก็คงต้องล่อซอมบี้มาก่อน เพราะว่าเราเป็นคนดีนับถือและเชื่อในพระเจ้า แล้วก็พระบิดา พ่อของพระเยซู พระบิดาขี้ไข่หอมหอม <laughs> ขี้ไข่รักษาโรคแน่นอนเลยครับ เราเข้าโบสถ์กัน แต่เอาจริงๆเราไม่ใช่ ชาวคริสต์นะครับ ดังนั้นเราจึงเข้าโบสถ์มาปล้นนะครับ เพราะเราไม่ใช่คนคริสต์ เอาละ พวกซอมบี้ เจอน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ซะหน่อย นี่คือขี้ไคลของพระบิดา เอาไปซะ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจพระบิดา พระบิดาเป็นผู้สร้างโลก นี่ได้มาแล้ว นี่คือรหัสตู้เซฟธนาคาร เจอ อุ้ย เก็บใช้ได้ โอ้ยเอ้ย กูติดอีก โอ้ย นี่ แกช่างบังอาจก้าวมาแตะตัวท่านท็อปผู้ดีอย่างกันหรือ โอ้ย เอาปืนจ่อหัวค่อยเลย ตายซะ เอาละ แล้วก็เอารหัสมา เอาละ แค่นี้ผมก็ไปปล้นธนาคารได้แล้ว ตามประสงค์ของพระบิดา เป็นผู้สร้างโลก เอาละ แล้วก็เก็บเงินบอลนะครับ เก็บแร่ไปด้วย รวย ฉันรวยครับ ไม่ต้องทำงานก็รวย เอาละ ตอนนี้ผมก็มาถึง safe zone แล้วนะครับ มาสบกันว่าผมจะได้อะไรกัน เอาละ ห้าม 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 ได้ใช้แค่ปืนพกอย่างนั้นหรือ เอาละ แต่ก็ซื้อกระสุนปืนพกไว้เยอะๆด้วย ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่า เอาละ เก็บไปเลย หลังจากนั้นผมก็เก็บกระสุนปืนพก แล้วก็จะพยายาม เพื่อหาความฝันไปยังเม็กซิโก เราก็ต้องเตรียมพร้อมเยอะๆ กล้องถ่ายรูปด้วย ไม่รู้ว่าจะเอามาทำไม เอามาถ่ายรูปเก็บไปที่ระลึก เอาล่ะ ที่มาเดี๋ยวจะโชว์นำโป้งเผื่อทำเป็นหน้าปกด้วย ไม่รู้ว่าจะได้ทำหรือเปล่านะปก โดยใช้กล้องถ่ายรูป นี่คือตัวเรา <coughs> ทำไมมาถ่ายข้างหลังกูได้วะ เฮ้ย ถ่ายไปถ่ายไป เหมือนกล้องถ่ายรูปจะเป็นไปตามมุมกล้องดังนั้น เลือกอาชีพได้แล้วละมั้ง ใช้ได้หรือเปล่าวะ ต่อมาผมก็ต้องล่าหมาป่า เฮ้ย ต้องหาพรรคพวกนะครับ ส่วนแกจงตื่นฮะ จงตื่น เพราะข้าคือซองกีฮุน บริษัทมิตาปี เอาละ แก เดี๋ยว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 แม่งกัดกันแล้วหมุนหมุนแบบนี้กูจะรู้ได้ไงว่าหมาตัวไหนเป็นของกูวะเนี่ยชิบหายแล้วไม่นะหมากู หมาลูกพ่อ โอ้ใช้แค่ปืนพกซะด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยใช้ปืนพกสิเอาละแกน่ะ จงแพ้ซะ ต้องเลือกตัวที่มันเลือดน้อยๆครับเพื่อหมาที่สุขภาพดี เอาละ แกน่ะ จงกลายเป็นลูกน้องของฉันซะ เอาละแล้วต่อมาผมก็ต้องไปยัง safe zone ต่อไป ก็มีสระแค่นี้แหละห้ามใช้ปืนพก ต้องตัดเร็วๆหน่อย เอาละก็ต้องผมก็ต้องจัดของมาเทมาฮาวเดี๋ยวเจ้ายามปองนาแล้วก็สุ่มใหม่มาดูกันว่าผมจะได้อะไร แต่วันนั้นห้ามปล้นนะ อ๋อห้ามพูดในแชทสำหรับคุณผู้ชมที่อาจไม่เข้าใจว่าห้ามพูดในแชทคืออะไรก็อันนี้แบบ พิมพ์แชทนะครับ สำหรับคนที่เล่นกับเพื่อนนะ หรือเล่นกับคนแปลกหน้าดังนั้นก็เหมือนกับว่า ผมนั้น ไม่มี challenge อะไรเลยเพราะว่าผมเล่นคนเดียว <laughs> เอาละเจ้าหมาโอ้ย หมาคอย จะตั้งชื่อแกว่าอะไรดี อันหมาเราชื่ออัสซาล่าหมาตัวนี้ชื่อว่าอัตลักกี้แล้วกันอัตลักกี้โอเคเจ้าอัตลักกี้เอ๋ย แกคือตัวแทนของความโชคดีดังนั้น อย่ากัดกันสิ บอกว่าคงไม่กัดกันนะ เทมหมาอีกตัวส่วนแกนะ คราวนี้ห้ามอะไรกูลืมแล้ว จำไม่ได้แล้ว ห้ามพูดในแชทก็เหมือน เราไม่ได้เล่นกับเพื่อนเนาะ ก็เลยอันนั้น ไม่ต้องแชทคุยกับใครตอนนั้นแก จงโอ้ย ชิหายแล้ว เฮ้ยอุ้ยหมากูจะตายวะเนี่ยเฮ้ยหมากูอย่าทำร้ายกันเจ้าอัดละกี้ อย่าทำร้ายกันอย่าทำร้ายกันอย่าตีกันอย่าตีกัน เฮ้ยแม่งหมากูเกือบตาย เพราะว่าไอ้ลูกน้องเวรมันไม่ถูกกัน อย่าตีกันสิเว้ยเอาละส่วนตรงนี้ เจ้าหมาก็แปะไว้ แล้วก็หมาหวังว่าคงไม่ตีกันนะโอเคโอเค ดีแล้วส่วนซอมบี้ตรงนี้ก็จัดของนิดหน่อยเอาละส่วนแกนะก็อยากตีกันสิไอ้เจ้า อัตลักกี้แล้วก็ อัตซาร่า เกือบลืมชื่อม้าตัวเองแม่งกัดกันจนจะตายแล้วไอ้เวนเอาละตอนนี้ก็มืดแล้วครับ คงไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม เข้าข้างแถวนี้ก็โอ้ซอมบี้มันคงจะกัดหมากูอยู่แน่นอนชิบหายแล้วหมากูโอ้โจรอีหมากูไม่มันคงต้องตายอยู่แน่นอนหมากูก็ด้วยฮือฮือ ยอมไม่ได้ ถ้างั้น โอ้พวกแกโอ้หมากูก็แทบจะตายแล้วโอ้หมา ไม่แกตายไม่นะแกฆ่าหมาฉันนะฉันจะพูดปลุกใจพวกแก แกจงจำไว้แกจะต้องล้างแค้นพวกโจรให้ได้ โจรน่ะจงเปลี่ยนความโกรธแค้นน่ะมาเป็นพลังหมูก็ดีปลาก็ดีเต้าหู้ร้อนเฮ้ยสุกี้ร้อนนี่ว่ากูจำไม่ได้แล้วเอาละพวกแก จงเปลี่ยนความแค้นให้เป็นพลังแล้วก็ไปสู้กับพวกโจรพวกนั้น เลือดเราต้องทำได้แล้วก็อยากกัดกันด้วยแต่สุดท้ายกูก็คงน่าจะรู้อยู่แล้วว่าพวกมันก็ต้องกัดกันอยู่ดีเจ้าอัตลักกี้กับอัสลา เอาล่ะไปกันต่อฉันจะพาพวกแกไปล้างแค้นเองเอาล่ะฉันให้แกอยู่ตรงนี้นะไหนๆแกก็จะตายแล้วก็อยู่ข้างบนชมวิวนะเจ้านายครับผมไม่อยากตายถ้าผมมาเจอโจรมันคงน่าจะยิงหัวผมว่าเพราะผมเด่นมากตรงอยู่ตรงนี้ ก็แกก็สมควรอยู่ตรงนี้ไปนะ เพราะว่า ไปดีกว่าเฮ้ยเจ้านายอย่า นะผมยังไม่อยากตายเอาล่ะครับคุณผู้ชมมาสุ่มกัน ผมจะได้อะไรกันห้ามปล้นอย่างนั้นหรือ ก็ความที่มันเป็น ครั้งสุดท้ายแล้วก็ เฮ้ยเอาละ พอโจรสลายฉันจะล้างแค้นให้กับหมาแล้วหมาที่ใกล้ตายของฉันจนมันพิการมันแทบจะสู้ใครไม่ได้เลย นี่แก ช่างบังอาจแกจะยิงหมาฉันใช่ไหม น่าจะยิงหมามากกว่าเอาละโจรพวกนี้แกล่ะแกไม่รอดแน่ นี่แกบังอาจขวางทางไปเม็กซิโกของฉัน เอาละ มาดูกันว่าผมจะรอดหรือเปล่าหรืออาจจะตายหรืออาจจะเดสมอลเล่งก็ความหมายเดียวกันเอาละต้องขับไปแล้วเจ้าหมาเจ้าหมา ฉันจะปล่อยแกให้เป็นอิสระ แมมกัดกันอีกแน่เลยไอเวน แกสามัคคีกันไม่ได้หรือไงไอเวนเนี่ยเอาละ ต่อมาก็จิบอันนี้ด้วย โอ้เหมือนจะมืดแล้วแล้วต่อมาปล่อยหมา เลย แม่มันจะกัดหมาค่อยอยู่เรื่อยกัดแต่พวกเดียวกันเนาะพอกลุ่มโจรแม่มไม่ฆ่าพี่น้องของพวกแกนะเว้ย มันคงน่าจะตอบมาว่ากูไม่สนนะกูจะกัดหมามึงไง ไอเวนลูกน้องมันจะตลบหลังกูเฮ้ยพวกหมาเวนแกทำให้ดูฉันดูแย่ เจ้าหมาโง่แกทำให้ฉันดูแย่เอาละจากการพวกโจรด้วยความที่เรามองไม่เห็น โอเคโอ้ย แม่มยิงโดนกูเต็มๆเลยโอ้ยเดี๋ยวต่อมานะครับ ฉันจะล้างแค้น เอาละนี่จัดการแกกะจะสอยฉันที่สิท่าแกไม่รอดแน่ไม่รู้ว่าตายหรือยังเอาละน่าจะตายแล้วแกโจร35แน่นอนครับหลังจากนั้นผมก็ต้อง เตรียมพร้อมสำหรับทุกสิ่ง ตรงนี้ด้วย เอาละหลังจากนั้นก็จะมีฝูงโจรกับฝูงซอมบี้โผล่มาซึ่งนอนคำผมบอกว่าหมาของผมจะสู้ได้ครับแล้วมันคงไม่กัดหมากู เอาละพวกโจรแกไม่รอดแน่อุ้ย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 โอ้ย เอาละจัดการตรงนั้นอ่ะชืบ พวกโจรทั้งหลายแกไม่รอดแน่ เอา ปังปังไม่รู้ว่าควรถอยหรือยัง เอาละน่าจะ เอาละจัดการพวกโจรก่อนแล้วกัน ไอ้พวกนี้ยิ่งเลวร้ายอยู่ด้วย เอาละ จะจัดการพวกแกให้ได้เยอะมากข้าก็จะลบด้วยหัวใจที่มันพร้อมตายเขาว่ากันว่าโอ้ยเวนโอ้ยหมากูพายิงยากกว่าเดิม แกนี่มันทรยศฉันจริงๆเอาละโอ้ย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 พูดอะไรของกูเนี่ยเมื่อกี้เอาละ ไม่นะหมาฉันตายหมดแล้วกองทัพสุดท้ายสุดท้ายเอาละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงแม่มยิงกูรัวๆเลยไอเวนส่วนกูก็ยิงไม่ค่อยจะโดนจะเท่าไหร่เอาละโอ้ยแม่มซอมบี้มาเอาละ แกพวกโจรสลายฉันจะจัดการแกเองแกไม่รอดแน่เอาละ บังซะหน่อยคือทุกอย่างเป็นไปตามแผนของฉันเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายแล้วแม่มโผล่มาโอ้ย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 กูจะตายไหมเนี่ย กูตาย เฮ้ยก็ เอาละมาวิเคราะห์ความผิดพลาดของผมกันหน่อยเอาละก็ความผิดพลาดของผมก็จะมี ก็ คิดว่าสิ่งที่ใช้กับนิโคลาเทสลามันจะใช้ได้กับพวกแก๊งโจรหรือซอมบี้แก๊งซอมบี้ได้แต่ความจริงมันใช้การไม่ได้เลย สิ่งที่ใช้กับนิโคลาเทสลาในตอนนั้น มันใช้กับพวกโจรกับพวกซอมบี้ไม่ได้นะครับเนี่ยคือความผิดพลาดของผมผมประมาทพวกมันเกินไป ด้วยความที่นิโคลาเทสลามันใหญ่อะมันเลยเข้าบ้านไม่ได้แต่พวกโจรพวกนี้มันเข้ามาได้ แล้วลวดหนามก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากด้วย เอาละ แล้วความผิดพลาดของผมก็น่าจะมีประมาณนี้ถ้าผมเลือกที่จะขี่ม้าแล้วก็ฝ่าวงล้อมแบบพระเจ้าตากก็มันอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าเอาเป็นว่าก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วย แล้วถ้าคลิปนี้ผลตอบรับออกมาดีผมจะเล่นโหมด Nightmare นะครับ บ๊ายบาย